สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการเกษตรวันนี้ ดำเนินรายการโดย กบชลานะครับ ประจำวัน พุธที่ สิบสาม มีนาคมนะครับผม จะพาท่านผู้ชม มาดูการทำงานของเรา วันนี้ พวกเรารวมถึงกบชลานะครับมาทำการนิรุนผลมิสมิธ คำว่านิรุนนี้เป็นภาษาของฮิบรูนะครับเป็นภาษาฮิบรู ถ้าแปลเป็นไทยก็คือ นิรุนก็คือการเอาออกการ คัดออกการ ทำให้ ก็คือแปลง่ายก็คือการเอาออกนะครับการคัดออก คือ มิสนิ มิสมิธส่วนนี้ก็ทำการปลูกมาแล้วกับปีนี้เป็นปีที่สามนะครับ กบชลาผู้ดำเนินรายการนี้ ปลูกเองนะครับ ได้ปลูกตั้งแต่มาปีที่สองนะครับผม ผลมิสมิธที่ยังไม่แก่ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ก็คือการ ขั้นตอนการนิรุนนี่จะมีความสำคัญ ไม่แพ้กับขั้นตอนอื่นนะครับมีความสำคัญมากนะครับขั้นตอนนี้ คือถ้าเรา นิรุนไม่ดีนะครับนิรุนไม่ได้ ผลออกมาก็จะไม่สวยนะครับ คือการนิรุนนี้จะช่วยในการ การใส่ปุ๋ย การให้น้ำ ให้ปริมาณเท่าเดิมแต่ ลักษณะของผลจะออกมาดีกว่าที่เราปล่อยให้มันติดผลดกนะครับ ไม้มิตรสมิธส่วนนี้นะครับก็จะประมาณ สามถึงสี่ ไร่นะครับผม ก็ยังไม่ให้ผลดกเท่าไหร่นะครับ การนิรุนนี่จะให้ระยะ ว่าระยะห่างของผลนี่ก็ประมาณสักสิบเซนนะครับถ้า กิ่งไหนที่ออก ผลดกนะครับเราก็จะให้ระยะห่างประมาณสิบเซนนะครับ ถ้าไม่ดกเท่าไหร่เราก็ย่นระยะลงมาได้อยู่ที่ ห้าถึงหก เซนนะครับผม เอ่อ นายจ้างของกบชลานะครับ ไม่ชอบ มากนะครับแต่จะชอบ ผลโต แล้วก็ ผลสวย เกี่ยวกับการตลาดนะครับถ้า ผลดก ลูกเล็ก ขายได้นะครับแต่ก็ราคาต่ำ แล้วก็ความเชื่อถือของลูกค้าของพ่อค้านะครับ จะสู้ผล ลูกโต ไม่ได้นะครับลูกโตขายได้ราคา เยอะกว่า ถึงจะปริมาณน้อยแต่ไม่เปรียบเทียบแล้วอัตราส่วนก็อาจจะ สู้ ผลดกลูกเล็กไม่ได้นะครับแต่ความเชื่อถือในตลาดในพ่อค้านะครับในหมู่ผู้บริโภค จะสู้ ผลโตไม่ได้นะครับผลโตผลสวยไม่ได้นะครับเขาจะให้เครดิต กับเจ้าของสวน คือ เพราะว่าการบรรจุ กล่องขายนะครับเขาจะมีกล่องเป็นของตัวเองนะครับนายจ้างแต่ละนายจ้าง จะมีชื่อมีฉลากติดเป็นของตัวเองนะครับ พูดง่ายๆก็คือมี แบรนด์เป็นของตัวเองคือเขาจะไม่ รวมกันนะครับเขาจะแยกว่าเป็นกล่องใครกล่องใครนะครับแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ติดที่ข้างกล่อง เพราะฉะนั้นแล้ว ผลไม้ของใครออก ให้ผลดีผลสวยผลโต ก็จะสร้างเครดิตทางการตลาดได้ดีกว่านะครับขายง่ายแล้วก็ ขายหมดเร็วนะครับความเชื่อถือของ พ่อค้าและของผู้บริโภคต่อนายจ้างนั้นๆก็จะดีขึ้นนะครับ นายจ้างของกบชลาก็เลยไม่ชอบที่จะให้มันมีผลเยอะนะครับ จะเอาผลโตผลสวย ขายง่ายนะครับแล้วก็สร้างความเชื่อถือในการในใน อัตราส่วนของตลาดได้ดีกว่านะครับ <coughs> วันนี้เรามาทำงานกันห้าคน ก็ทำคนละสองแถวแถวละสองคนนะครับไม่ใช่ว่าคนละสองแถว แถวละสองคน ดูนะครับอัตราความ ห่างก็ประมาณสิบเซนนะครับนี่ประมาณห่างสิบเซน ถ้าดกนะครับถ้าออกผลดก ถ้าไม่ดกเราก็ลดอัตราส่วนลงมานะครับ จะดูออกยากนิดนึงนะครับเพราะว่า ผลจะเป็นสีเขียวแล้วก็ใบก็สีเขียวนะครับมันจะกลมกลืนกันมากนะครับ คือ กบชลาผู้ดำเนินรายการก็พยายามจะแพนกล้องเข้ามาใกล้ๆนะครับ คือ การนิรุนหมากนี่จะนิรุนผลนี่จะ ช่วยลดต้นทุนการ ให้น้ำให้ปุ๋ย หรือว่าไม่ลดหรือว่าเขาจ่ายเท่าเดิมแต่ ผลผลิตมันก็จะโตลูกโตกว่านะครับ บางคนอาจจะคิดว่าทำไมเราไม่ใส่ปุ๋ยเยอะๆการใส่ปุ๋ยเยอะการใส่ให้ยาเยอะก็มีผลต่อต้นนะครับ ถ้าให้เยอะมากเกินไปก็จะทำให้ต้น นั้นตายเร็วนะครับ ต้องให้อัตราส่วนสมดุล บางนายจ้าง ไม่ใส่ใจกับส่วนไม่ใส่ใจกับรายละเอียดตรงนี้นะครับ คือปล่อยให้ต้นไม้เป็นผลออกผลเยอะ ติดผลเยอะแล้วก็ไปเร่งปุ๋ยเร่งน้ำแทนนะครับ ก็ต้นไม้ก็จะ ตายเร็วนะครับ สวนของนายจ้าง ของเอ่อของกบชลาที่มาทำงานด้วยนี่ นายกบชลามาอยู่ประมาณสี่ปีนะครับ ไม่มีสวนไหนตายโดย ตายโดย แพ้ปุ๋ยหรือว่าแพ้ยานะครับส่วนมากจะ โค่นทิ้งเพราะว่าหมดอายุการใช้งานนะครับคือให้ผลผลิตไม่เต็มที่แล้วให้ผลเล็กแล้วคือหมดอายุ แล้วเขาถึงจะตัดทิ้งนะครับแต่บางนายจ้างที่กบชลาเห็นนะครับ ไม้เก็บผลได้ไม่กี่ปีก็ต้องตัดทิ้งแล้วเพราะว่าตายนะครับตายมากเพราะว่าการให้ น้ำให้ปุ๋ยให้สารเคมีต่างๆไม่ถูกส่วนและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้านายจ้างไหน ไม่มีคนงานไทยอยู่ด้วยนะครับให้ แขกอาหรับมาทำให้ ความละเอียดอ่อนต่างกันนะครับ คือ คนไทยเราจะทำงาน ด้วยความ ซื่อสัตย์ถ้านายจ้างไหนดีต่อเรานะครับเราก็จะทำงานตามหน้าที่ของเรา คือ ถึงนายจ้างจะอยู่หรือไม่อยู่เราก็ทำตามหน้าที่ของเรานะครับให้ดีที่สุด นี่เป็นส่วนที่เราได้เปรียบนะครับคนงานไทยจะได้เปรียบตรงที่การทำงานนะครับแต่นิสัยของคนไทยเราจะไปเสียเปรียบต่างชาติอยู่ก็ตรงที่ว่าถ้าคนไทยเราดื่ม เมาแล้ว จะมีการทะเลาะวิวาทมั่งจะมีการ ลักขโมยมั่งนะครับแล้วก็จะมีการขาดงานมั่งนี่คือผลเสียที่เกิดขึ้นนะครับกับคนงานไทยนะครับส่วนเรื่องการทำงาน แรงงานไทยไปที่ไหนทั่วโลกก็ ให้การยอมรับนะครับเรื่องฝีมือการทำงานเรื่อง การทำงานต่างๆคนไทยเราไม่น้อยหน้าประเทศใดนะครับและอาจจะดีกว่าทุกประเทศด้วยซ้ำไปไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างการให้งานบริการต่างๆนะครับแต่คนไทยเราจะไปเสียตรงที่ พฤติกรรมและก็นิสัยนะครับ นะครับดูการ นิรุนของเรานะครับเราจะเอาออกประมาณ นี่แหละครับ เพื่อผลจะได้ออกมาสวยนะครับไม่เหมือนบ้านเรานะครับบ้านเราเป็นลูกเยอะติดลูกเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับที่นี่ไม่นะครับ เขาจะเอาออกนะครับผม เพื่อ ให้มีลูกสวยลูกโต ขายง่ายแล้วก็สร้างเครดิตให้กับตนเองนะครับ ความเชื่อมั่นในพ่อค้าในผู้บริโภค ในการซื้อบางครั้งก็จะซื้อยกกล่องนะครับกล่องหนึ่งก็จะประมาณ ถ้าราคาดีก็ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เชคเกิลนะครับ แต่บางครั้งเขาก็ซื้อเป็น เอ่อ เนสเปกนะครับที่เราเรียกนะครับเป็นพลาสติกทรงสี่เหลี่ยม เดี๋ยว เมื่อมีโอกาสถึงฤดูเก็บผล กบชลาจะ บันทึกภาพมาให้ดูนะครับการเก็บ ผลผลิตของเรานะครับแต่ตอนนี้ดูก่อนนะครับดูการนิรุนผลก่อนนะครับว่า ขั้นตอนการทำงานของเรา เป็นอย่างไรบ้างนะครับ แรงงานไทยในอิสราเอลเรามาทำงานเกษตร กบชลามาทำสวนผลไม้นะครับ แต่งานเกษตรที่อิสราเอลนี่มีเยอะครับไม่ว่าจะเป็นสวนผัก สวนดอกไม้ เรียนเพาะชำนะครับเพาะ บางนายจ้างก็เพาะต้นไม้ขายนะครับพันไม้ขาย บางนายจ้างก็ทำผักขายนะครับส่วนกบชลานี่ได้มาอยู่กับนายจ้างที่ทำสวนผลไม้นะครับขั้นตอน ก็ได้ทำทุกอย่างครับตั้งแต่ปลูก ไม่ได้ทำอย่างเดียวคือการฉีดยานะครับเพราะว่าที่นี่เขาใช้รถไถฉีดนะครับผมเวลาฉีดพ่นยาต่างๆเร่งดอกผลิดอกเปิดตาฆ่า เชื้อฆ่าอะไรต่างๆคือนายจ้างเขาที่นี่เขายังไม่ไว้ใจนะครับเพราะว่า เขาควบคุมการ ให้ยาให้ปุ๋ย ก็ดีไปอย่างครับเพราะว่าเราจะไม่ได้รับผิดชอบตรงนั้นเยอะเกินไปเพราะว่าบางครั้งผิดพลาดมานะครับ อาจจะทำให้ต้นไม้ตายได้แล้วก็ผลกระทบก็จะมาตกที่เรานะครับจะจะทำให้ขาดความเชื่อมั่นในตัวคนงาน ก็มีผลดีไปอย่างครับผม <coughs> แต่ ผลมิสมิธนะครับเมื่อสุกเต็มที่และแก่ จะ เป็นสีเหลืองนะครับอมแดงนิดนึง บางบางสายพันธุ์ก็ติดแดงนิดนึงนะครับ แต่สายพันธุ์ สายพันธุ์ที่กบชลามาทำอยู่นี่มันจะออกสีเหลืองนะครับขนาดโตเต็มที่ก็ประมาณลูกไข่นะครับไข่เบอร์หนึ่งหรือว่าเบอร์สองนะครับ ไข่เบอร์ศูนย์นี่มันจะเป็นอีกพันหนึ่งนะครับถ้ามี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 เอ่อบางสายพันธุ์ที่ลูกโตขนาดเท่ากำปั้นนะครับ นายจ้างของกบชลาก็ ก็ก็มีนะครับขนาดโตขนาดนั้นแต่ตอนนี้ลูกพันธุ์นี้ไม่โตขนาดนั้นนะครับจะออกลักษณะเรียว วงรีเรียวเหมือนไข่นะครับ ประมาณไข่ไก่เบอร์ เบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองนะครับผม นะครับนี่ขนาดแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ได้ คืบกว่าๆหรือไม่ก็ประมาณสัก ห้าหกเซนนะครับเพราะว่ามันเป็นไม้ต้นเล็กอยู่ลูกยังไม่ดกนะครับ เรายังเอาออกเยอะไม่ได้นะครับ แต่จะเอาไว้เยอะก็ไม่ได้มันจะมีผลต่อต้นไม้ ต้นไม้ที่อิสราเอลนะครับนับตั้งแต่เพาะชำนะครับเอาเอาตอลงกับ ถุงเพาะชำนะครับ นับระยะการปลูกลงดินลงสวนนี่ก็ประมาณ ห้าปีนะครับถึงจะให้เก็บผลผลิตได้ งานเกษตรของอิสราเอลเขาจะมีหน่วยงานรับผิดชอบเกี่ยวกับการปลูกบันทึกวันปลูกด้วย นะครับ บันทึกวันปลูกแล้วก็เวลาเก็บ เขาก็จะมา บันทึกว่าให้เก็บได้หรือไม่ได้นะครับ ถ้าสวนไหน มีหน่วยงานมาบันทึกการปลูกแล้วการเก็บของเขายังไม่ถึงเวลาเขาอนุญาตนะครับไม่ว่าลูกจะโตขนาดไหนจะดกขนาดไหนต้อง ทิ้งหมดนะครับ น่าเสียดายบางครั้งเราเห็นที่เขาเอาทิ้งก็น่าเสียดายนะครับแต่ที่นี่คือกฎหมายเป็นกฎหมายนะครับ ถ้าเขาไม่อนุญาตก็ไม่สามารถขายได้นะครับถ้า ถ้าลักลอบขายถ้าเขาจับได้ก็ มีผลกระทบอย่างมากนะครับ บางนายจ้างถ้าถึงขนาดหนักนี่ก็คือเขาสามารถฟ้องล้มละลายนะครับไม่สามารถประกอบกิจการ ไม่สามารถทำการเกษตรได้เลยนะครับ นี่คือการ นิรุนนะครับขั้นตอนการนิรุนที่มีความสำคัญไม่แพ้ขั้นตอนใดๆนะครับ วันนี้เรา มานิรุนผลมิสมิธครับผม รายการเกษตรวันนี้ดำเนินรายการมาพอสมควรแล้ว คงจะได้เวลาที่กบชลา จะ ทำงานแล้วนะครับไว้โอกาสต่อไป เราไปทำงานหรือว่าไปที่สวนอื่นนะครับจะ หาโอกาสบันทึกภาพมาให้ได้ ชมกันนะครับสำหรับวันนี้รายการเกษตรวันนี้ดำเนินรายการโดยกบชลา ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม